แกงอ่อมหมู อ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเฮ็ดแกงอ่อมหมูเนาะ ก็เครื่องที่ผมเตรียมไว้ก็มีตะไคร้ พริก หอมหัวแดง ตำเข้ากันนะครับ ตำตำให้ละเอียด เดี๋ยวจะมีใบมะกรูดนำ ถ้ามีรากผักชีใส่นำเลยครับ รากผัก โอ้ย ขวมครับ ขวม โอ้ย เกือบ นะครับ ใบมะกรูด รากผักชี ตะไคร้ พริก พริกแห้งนะครับ พริกแห้ง พริกสดเราใส่ได้หมดนะครับ ตำ ตำให้มันละเอียดนะครับ ตำเข้าไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เครื่องปรุงเราหลักๆก็จะมีห้ามขาดตะไคร้เด็ดขาด ใบมะกรูด อ่ะ ตำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกัน เนี่ย ตำละเอียดประมาณนี้ครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ หม้อเดือดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักลงใส่เลย เอาเครื่องปรุงเราลงก่อน เครื่องปรุงลงก่อนครับ ลงแล้วคนคน นี่หน้าตาจะมาประมาณนี้ครับ อ่า น้ำล้างครกใส่ไปครับ เพื่อความนัวของเรา อ่า น้ำเดือด เอาหมูใส่ครับ หมูที่เราหั่นเตรียมไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ ใส่เข้าไปหมด คนคนเข้ากันครับ เนี่ยหน้าตาเป็นตากินเลยครับเนี่ย บ่ทันได้ใส่ผักเลยครับ ยังขนาดนี้เลย อ่า เพราะพริก พริกแห้งนี่มันจะเป็น อ่อ เวลาเราตำแล้วมันจะออกแดงๆหน่อยจักหน่อย เพราะเราบ่ได้ใส่พริกแกงเราตำเอง อ่า ผักที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่เขียงใหญ่
ไปเป็นตม
โอ้ เฮ็ดหม้อบักใหญ่นะครับ
หืม
อ่า น้ำเดือด เดี๋ยวมาดูชิ้นหมูของเรา ผักเตรียมมาแล้วครับ นี่หมูสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่เลยบัดนี้ ผักก็มีต้นหอม ผักกาด ถ้าอยากให้เราดีๆก็คือเอามี มีกะหล่ำนำนะครับ กะหล่ำใส่แล้วมันจะมีความหวานในตัวของกะหล่ำนี่ มันจะ น้ำมันจะนัวมากเลย อ่ะ คนๆเข้ากันก่อนครับ รอจนให้ผักมันยุบตัว นี่ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ปรุงเครื่องก่อนครับ ส่วนผมจะปรุงเครื่องสุดท้ายเด้อ รสดี น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่ห้ามขาดเด็ดขาด ใส่แล้วมันจะนัวดีนะครับ ตามด้วย ผงชูรสครับ ใส่พอประมาณเด้อ อย่าใส่หลายครับ ใส่ ใส่พอประมาณตาม ตามที่ลิ้นเรากินแล้วต้องการรสชาติใดประมาณนั้น อ่า รอ รอให้ผักมันยุบตัว นี่ครับ คนๆหน้าตาจะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ นี่ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกก็จะปิดไฟแล้วนะ ชิมดู ถ้าได้รสได้ชาติในขนาดไหนปุ๊บ ถ้าบ่พอก็ปรุงให้ใหม่นะครับ อยากจะแซ่บเฮ็ดง่ายๆ ฝากติดตามช่องสุนทรซัง ชะแนล บัน สุนทรซัง ชะแนล ลูกอีสานบ้านนานำเด้อครับ สวัสดีครับ